สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาจากนี้ไปนะคะ คุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องราวที่หลากหลาย วัฒนธรรมที่แตกต่าง วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา และพบกับมิตรภาพอันยิ่งใหญ่บนผืนแผ่นดินนี้ ท่ามกลางคนไทยกว่า หกสิบ ล้านคนยังมีคนกลุ่มเล็กๆ ที่พวกเขาอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกันกับเรา ซึ่งเราเรียกเขาว่าชนกลุ่มน้อย พวกเขาเหล่านี้มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมเป็นของพวกเขาเอง เราซึ่งเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้ค่ะ หลายพันปีก่อนจะมีประเทศไทยนะคะ ชาวเงาะป่าซาไกเนี่ยเขาก็จะอยู่กันบริเวณเทือกเขาบรรทัดนี่แหละค่ะ
อร่อยไหม ร่อยเหมือนกัน อาหารเย็นมื้อนี้ช่างเป็นมื้อที่วิเศษสุดมากๆเลยนะคะของเขา ไม่ว่าข้างนอกเนี่ยจะกินอะไรภัตตาคารหรูหราขนาดไหน หรือข้าวแกงจานละสิบบาทนะคะเขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเขาก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เท่านี้นะคะ หาได้เท่านี้ก็กินเท่านี้นี่ก็เป็นความสุขที่สุดของเขาแล้ว